ครับ สวัสดี FC ของมหายศพาเที่ยวครับ มาฮอดจอดถึงคือเก่าคือเก่าครับพี่น้อง มาฮอดจอดถึง นี่ นี่กระรอกกระแตครับพี่น้อง มาดูธรรมชาติ นี่ เพิ่นบ่ย้าน นี่ คุ้นกับคน โอ้ย สวยงามครับ นี่ กระรอก นี่ เพิ่นจะกิน นี่ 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 ภายในทุ่งศรีเมืองครับพี่น้อง ทุ่งศรีเมือง อุบลราชธานี พาพี่พาน้องมาสัมผัสกับ บริเวณจุดเช็คอินใจกลางของอุบลราชธานี ก็คือทุ่งศรีเมืองนะครับ แล้วก็มีพระบรมฉายาลักษณ์นะครับ เป็นรูปของหม่อมเจียงคำ ชุมพล ณ อยุธยา สะใภ้หลวงในพลตรีพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมหลวงสรรพสิทธิประสงค์ อุทิศทรัพย์สินอันเป็นที่ดินแห่งนี้ให้เป็นสาธารณประโยชน์ เรียกว่าสวนสาธารณะทุ่งศรีเมืองนะครับ ก็ถือว่าที่มีเจ้ามีนายมาปกครองอุบลราชธานีก็คือกรมหลวงสรรพสิทธิประสงค์นะครับ หม่อมเจียงคำก็ถือว่าเป็นบุคคลที่สำคัญของชาวอุบลราชธานีนะครับ ที่มีคุณูปมาจารย์ ที่พระองค์มีส่วนในการสรรสร้างเมืองอุบล และก็แบ่งปันสาธารณประโยชน์ต่างๆ ให้เป็นของหลวง ให้เป็นที่สาธารณะล่ะครับ จึงมีที่มาของคำว่าทุ่งศรีเมืองครับ นี่คือภายในบริเวณทุ่งศรีเมืองครับ ก็เต็มไปด้วยสิ่งต่างๆ ที่เป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่นำมาไว้นะครับ มาไว้ที่บริเวณทุ่งศรีเมือง แล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดของชาวอุบลราชธานีก็คือ หอเทียนดอกบัว นี่คือหอเทียนครับ ของเมืองอุบลราชธานีเป็นสัญลักษณ์ของชาวอุบลราชธานี งามล้ำเทียนพรรษาเป็นจังหวัดที่มีการจัดประเพณีแห่เทียนเข้าพรรษาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก เพราะว่าจัดได้ยิ่งใหญ่และก็มีมาไม่ต่ำกว่า 100 ปีที่ผ่านมา ในการจัดประเพณีเป็นขบวนแห่ที่เต็มไปด้วยบุคคลผู้คนที่เข้าในขบวนแห่ไม่ต่ำกว่าหมื่นคน แล้วก็ท่านผู้มาชมไกลๆในและต่างประเทศมากกับบ่ต่ำกว่า 3-4 หมื่นคนล่ะครับ ในแต่ละปีในวันเข้าพรรษาก็นี้มีประเพณีแห่เทียนเข้าพรรษาจังหวัดอุบลราชธานีครับ ชาวอุบลจึงได้สร้างหอเทียนขึ้นเพื่อไว้เป็นสัญลักษณ์ให้แขกผู้ไปไทมาได้เห็นล่ะครับพี่น้อง ว่านี้คือสัญลักษณ์ของชาวอุบลราชธานี ในการนำเสนอประเพณีแห่เทียนเข้าพรรษา เอาไปเบิ่งนำกันครับ ไปดูด้วยกัน ไปดูฐานเทียน ไปดูฐานเทียน ไปดูบริเวณรอบฐานบนฐานนะครับ ที่ออกแบบตกแต่งนะครับ สวยงามล่ะครับ แล้วก็อิงพุทธประวัติ เพราะว่าการแห่เทียนก็อิงศาสนานะครับ พุทธประวัติที่มาที่ไปนะครับ ของเทพในปางต่างๆนะครับ สวยงามครับ มองไกลๆเหมือนกับเล็ก แต่พอเข้ามาใกล้ๆ แค่ดูฐานก็สูงแล้วครับพี่น้อง สูงนะครับ มหายศนำเสนอก็นะครับ ต้องแหงนนะครับ เอียงมุมกล้องให้สูงนะครับ เกือบ 360 องศาแล้วครับพี่น้อง ไม่ใช่ธรรมดา พาทุกท่านมาสัมผัสหอเทียนครับ ไผยังบ่ทันได้มีโอกาสเข้ามาเที่ยวในเมืองอุบลราชธานียังไม่ได้มาเช็คอินบันทึกภาพสวยๆนะครับ ถ้ามายังไม่ถึงหอเทียน ดอกบัวยังไม่ถึงอุบลราชธานีเด้อครับพี่น้องนะครับ ถ้ามาที่อุบลต้องมาถ่ายทำจุดแลนด์มาร์คจุดเช็คอินต้องมาบริเวณนี้แหละครับนี่รอบฐานกว้างแล้วครับพี่น้องนี่ครับ รอบฐานก็กว้าง รอบฐานกว้างใหญ่ไพศาลนะครับ ก่อสร้าง มีพญาหงส์ พญาครุฑนะครับ นำพาเทียนนะครับ เป็นการออกแบบลวดลายนะครับ แหวกว่ายอิงพระมหาชนก แล้วก็มีปลาฝูงปลาฝูงปูรายล้อม นี่คือฐานเทียนหอเทียนสัญลักษณ์ของชาวอุบลราชธานี พิกัดอยู่ทุ่งศรีเมือง ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานีครับพี่น้อง ขอบคุณ FC ทั้งในและต่างประเทศขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามนะครับ วันนี้มหายศพาเที่ยวพาพี่พาน้องมาชมนะครับ ถือว่ามารีวิวแบบอีสานอีสานครับ ใส่ภาษาแบบบ้านๆนะครับ ใช้ภาษาแบบบ้านๆนำเสนอ ขออภัยหากพี่น้องที่เป็นชาวต่างชาติหรือการสื่อสารนะครับ ก็ขออภัย เพราะว่าอยากจะนำเสนอภาษาที่เป็นวัฒนธรรมของชาวอีสานของชาวอุบลราชธานีครับ นี่คือหอเทียนดอกบัวครับ บริเวณนี้คือศาลาจตุรมุขนะครับ สัญลักษณ์ของชาวอุบลราชธานี นี้คือบริเวณของการจัดทำกิจกรรมต่างๆ เป็นลานกว้างแหละครับ ในการใช้สอยเป็นสาธารณประโยชน์ รายล้อมด้วยต้นไม้ เช้าเย็นก็จะมีชาวอุบลออกกำลังกายมาพักผ่อนหย่อนใจตามอัธยาศัยแหละครับพี่น้อง นี่ตามอัธยาศัยนี้คือบริเวณทุ่งศรีเมือง ถูกจัดตกแต่งเป็นสัดเป็นส่วนล่ะครับ อ้าวฝากพี่ฝากน้องนะครับกราบขอบพระคุณ FC ขอบคุณทุกกำลังใจทุกเสียงทุกสาย ที่เขามาให้กำลังใจกับมหายศพาเที่ยวเด้อครับพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟที่เข้ามาให้กำลังใจ หากการนำเสนอภาพหรือข้อความต่างๆที่ผิดพลาดนะครับ ผู้นำเสนอนะครับไม่มีเจตนานะครับบ่มีเจตนานะครับ อาจจะนำเสนอผิดพลาดบ้างก็ขออภัย ขอรับคำชี้แนะจากท่านผู้รู้ต่างๆล่ะครับ ขอคำชี้แนะนะครับ ไม่มีเจตนานะครับ นี่คือมหายศได้นำเสนอนะครับ สิ่งที่เกิดความภาคภูมิใจของชาวอุบลราชธานีนะครับ ให้พี่ให้น้องนะครับ แขกบ้านแขกเมืองได้มาสัมผัสนะครับ คลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ครับ คลิปหน้าพ้อกับมหายศได้ใหม่ครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ขอบคุณและสวัสดีครับ